เป็นโรคลำไส้ใหญ่อักเสบลำบากมาก กินเสร็จแล้วปวดท้องวันหนึ่งถ่าย สามถึงห้า ครั้ง อุจจาระเหลวบางครั้งมีเลือดหรือเมือกปนบางทีก็แสบที่ทวารหนัก ท้องเสียหรือท้องผูกสลับกันบ่อยครั้งไม่สบายตัวมากควรทำยังไงดี
เพียงวันละแค่สองหลอดนะคะ อาการท้องเสีย อาการท้องผูก ปวดท้องด้านซ้าย กรดไหลย้อน โรคกระเพาะ ลำไส้แปรปรวนก็จะหายไปเชื่อไหมล่ะคะ และนั่นนะคะเป็นเรื่องปกติอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ เพียงแค่วันละหนึ่งหลอดนะคะของ Spo Royal ก็จะทำให้สปอร์ของแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์อย่างแบคทีซัสนะคะซับทิทิสนะคะแบคคิลัสนะคะคูซีถึง สามพัน ล้านสปอร์เลย โดยเฉพาะแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในรูปของสปอร์นะคะ ช่วยทนต่อกรดในกระเพาะอาหารค่ะ ไม่ถูกทำลายแน่นอน กรดในกระเพาะอาหารนะคะ เสมือนเป็นแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ทั่วไปค่ะ ไปจนถึงลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่เลยได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อออกฤทธิ์ค่ะ การเสริมโปรไบโอติกนะคะ จะช่วยฆ่าแบคทีเรียที่เป็นอันตรายค่ะ ปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสร้างนะคะ แบรนด์การสมานแผลนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการถ่ายอุจจาระ การปวดท้อง หรือกรดไหลย้อนอีกต่อไปค่ะ คุณสามารถกินแล้วก็ดื่มได้อย่างสะดวกสบายใจ ไร้กังวล ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ช่วยให้โรคของเราเนี่ยดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะกลับมาเป็นอีกนะคะ ใครก็ตามค่ะที่เป็นโรคลำไส้อักเสบ ลำไส้แปรปรวนนะคะ ท้องเสีย ท้องผูก ควรใช้นี่เลยค่ะ Spo Royal นี้ทันทีเลยนะคะ